ทำเสร็จแล้วนะคะทุกคนข้าวมันไก่ แต่สภาพออกมาแล้วไก่ตัวใหญ่เมื่อเริ่มแล้วก็ได้เนื้อเยอะๆนะคะ เต็มจานเลย แล้วก็มีน้ำซุปนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุปนะคะ ใส่กัน จัดออกมาเนี่ยเป็นจานสวยไหมคะทุกคน มีลวกบรอกโคลีด้วยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็แตง นี่ค่ะ น้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มนะคะ น่ากินมากๆเลย ลูกชายชอบกินอยากกินบอกก็เลยแม่ก็เลยจัดให้ น้ำจิ้มรสเด็ดมากเลยค่ะ อร่อยนะคะ สวัสดีจ้าทุกๆคน สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาว YouTube ทั่วโลกเนาะแต่เนาะที่น่ารักน่ารักทั้งหลายยายาสิต้มอันเฮ็ดข้าวมันไก่เนาะจ้ะเนาะ ข้างน้ำให้มันเดือดๆแล้วยายาก็สิใส่ขิงลงไปเนาะจ้ะเนาะขิง อันนี้ก็ขมิ้นจักหน่อยเพราะว่าเพื่อให้มันอันสวยๆสีไก่สวยๆเนาะจ้ะเนาะขิง อันนี้อันคะนอเด้อกะคะนออันไก่รสไก่บัดนี้อยู่เมืองนอกยายาบ่มีอันบ่มีอันรากผักชีอีกแล้วยายาก็สิใส่ผักชีลงไปแล้วจ้ะใส่อันต้นมันนั่นแหละหั่นฝอยๆเอาจ้ะต้นผักชีมันเป็นแบบนี้เขาเจ้าขายบ่มีหากไหมจ้ะร้านแขกเนาะจ้ะเนาะร้านแขกขายบ่มีหากผักชีกระเทียมจ้ะทุบเปๆลงไปเนาะบัดนี้ไก่นี่เฮาอั่นล้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะล้างให้มันสะอาดสะอาดเนาะจ้ะเนาะกะว่าสิให้น้ำมันเดือดจักหน่อยก็จังสิเอาใส่ลงไปแล้วเฮาก็สิเอามันไก่น้ำข้าวน้ำน้ำซุปไก่อยู่นี่จ้ะเอามาหุงข้าวเนาะจ้ะเนาะหุงข้าวแล้วก็สิเอาไก่ลงไปมันเดือดจักหน่อยให้มันนั่นแต่ว่าหม้อมันร้อนอยู่แล้วยายาค้างไว้โดนแล้วจ้ะก็สิเอาไก่ลงไปจังซี่เนาะจ้ะเนาะก็สิปิดฝาไว้แล้วมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะเด้อในระหว่างที่เฮาอั่นต้มไก่อยู่เนาะจ้ะต้มไก่ที่เฮ็ดข้าวมันไก่เฮาก็จะเอาอั่นเฮ็ดเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะจ้ะเนาะน้ำจิ้มข้าวมันไก่เดี๋ยวจะให้เบิ่งอันนี้ก็คือขิงเนาะขิงแล้วก็พริกพริกอันนี้มันมันเผ็ดหลายก็เลยบ่ใส่หลายจ้ะถ้าเฮาอยากเพิ่มเผ็ดเฮาก็เพิ่มอีกข้างนอกเนาะจ้ะเนาะพริกแล้วก็กระเทียม กับผักชีจ้ะผักชีมันมันบ่มีรากก็เอาจั่งซี้ล่ะจ้ะต้นจั่งซี้ล่ะใส่โลด ก็จะเอาลงไปปั่นเนาะจ้ะ ปั่นเลย โอ้ยเหี่ย ปั่นรวมกันเลยจ้ะ แล้วก็มีเต้าเจี้ยวนำเด้อ ทุกคนเต้าเจี้ยวเนี่ยก็คือขาดบ่ได้นะแต่น้ำจิ้ม เฮ็ดกินง่ายๆอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะเนาะ แล้วบัดนี้ น้ำอืม น้ำหยังวะติ มีน้ำตาลมีน้ำส้มจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ น้ำส้มจักหน่อย เต้าเจี้ยวนี่ก็สิใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่น้ำส้มจักหน่อยจ้ะมันจั่งแซ่บ ก็สิใส่ซีอิ๊วดำ เดี๋ยว ซีอิ๊วดำมาใส่ แต่เราปั่นเสร็จแล้วเราก็จั่งใส่ก็ได้ทีหลังก็ได้จ้ะ แต่ว่าอยากให้มันสีสวยๆเราก็จะใส่เลย ซีอิ๊วขาว จะใส่อันอันนี้ไปนำเนาะจ้ะเนาะ อันขนอรสไก่เด้อจ้ะใส่จักหน่อยหนึ่ง ใส่หลายอย่างมันเค็มจ้ะ สิเลยจ้ะ เราก็อาจจะน้ำตาลใส่จักหน่อยแล้วเราก็จังมาเคี่ยวอีก แต่ว่าน้ำตาลใส่ไปอีกนี่จ้ะใส่น้ำตาล ใส่ลงไปแต่เราสิไปเคี่ยวอีกเทื่อนึงเลยจ้ะ ไม่อยากจะเคี่ยวมันสุกก่อนเพื่อว่า เพื่อมันจะได้อยู่นานๆเนาะแต่เนาะถ้าเราเคี่ยว น้ำจิ้มมันจะบ่บูดง่ายถ้าเราเคี่ยวนะ บัดนี้เราก็จะข้างไฟเลยจ้ะ